Oh my god คุณผู้ชม กล้องหน้ามีโหมดกันสั่นพิเศษด้วย มาพร้อมกับครั้งแรกของโลก Snapdragon 720G ต้องบอกว่าตอนนี้แบรนด์อื่นๆ ก็เริ่มขยับตัวกันบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมรอบนี้เป็นคิวของ Realme นั่นเอง และที่อยู่ในมือของนดุดนั้นคือ realme 6 Pro ซึ่งแน่นอนว่านดุดนั้นก็ยังไม่ทราบราคาอยู่ดีนะ เพราะว่าทาง Realme ประเทศไทยนั้นได้ส่งเครื่องนี้มาให้นดุดนั้น ลองเล่นดูก่อนนั่นเองวันนี้เราเลยจะมาแกะกล่องด้วยกันคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรยังไงจุดเด่นจุดขายเขาคืออะไรสัมผัสแรกจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะ ปิ๊งปิ๊งอ่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา จากงานเปิดตัวไปนะคะคุณผู้ชมในวันที่ 5 มีนาคม ซึ่งนดุดเองเนี่ยก็ยังไม่รู้อะไรเลยสักอย่างเดียวเหมือนกัน ก็รู้พร้อมๆกันนะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นแรกแกะก่อนนะ เอาละมาละ คือเราไม่สามารถแสดงอารมณ์ในการบอกราคาได้เยอะเพราะเราไม่รู้ราคาจริงๆนะ คุณผู้ชมจ๋าได้โปรดให้อภัยเราเถิดนะ นี่เลย realme 6 Pro อยู่ในมือแล้วคุณผู้ชมอ่ะจุดขายก่อนด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่ากล้องเนี่ย64 ล้าน ซูมแบบไฮบริด 20 เท่า จอแบบ 90 Hz กล้องหน้าแบบ Dual Selfie นะ In Display ด้วยก็คือเป็นกล้อง 2 ตัวอยู่ในจอนะ ชาร์จเร็วแบบ VOOC Flash Charge 30 วัตต์ มาพร้อมกับครั้งแรกของโลก Snapdragon 720G แต่ละอย่างนะ แล้วรุ่นนี้ที่อยู่ในมือนดุดนะคุณผู้ชมเป็น 128 กิกแล้วก็แรม 8 ด้วยนั่นเอง วันนั้นนดุดเนี่ยจะบอกว่าไปงานแฟนมีตมาทุกคนก็คงทราบนะ ไปงานแฟนมีตเสร็จปุ๊บพอไปถึงงานแฟนมีตปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการโหวตว่าพี่เวลารีวิวพี่อยากเห็นหน้านดุดไปจริงๆเหรอ คือแบบเราควรจะเห็นเครื่องเป็นหลักหรือเปล่า เชื่อไหมว่าไม่มีใครโหวตเห็นเครื่องเลย ทุกคนโหวตเห็นหน้านดุดหมดเลยพามนะวันนี้ทุกคนก็อาจจะต้องแบบดูนิดนึงเดี๋ยวพยายามจะใส่ภาพเขาให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน แต่ถ้าส่วนไหนที่อยากจะให้เห็นเครื่องนะดุก็จะไปให้เห็นเครื่องอยู่แล้วนะอ่ะไม่ต้องห่วง เริ่มต้นจากมีเคสก่อนสีดำๆหนึ่งอันนะนี่แล้วก็มี อันนี้ฝากล่องเฉยๆนะ โอเค โอ้โห my goodness คุณผู้ชมดูนี่ อันนี้สี lightning blue สีน้ำเงินแฟบเอายัง อะจึ๊บ เฮ้ย โอ้ my god สวยมาก จริงอยากจะตัดภาพไปให้เห็นมากเลยคุณผู้ชม เอางี้ดีกว่า คือมันไม่ได้แล้วไง ตัดภาพไปดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าเครื่องมันสวยขนาดไหน เดี๋ยวดูไปอยู่ข้างหลังกล้องดีกว่าไป มันสวยจนต้องตัดภาพมาที่ตัวโต๊ะของนดุดเลยคือ ถ้าไม่ถ่ายที่โต๊ะเนี่ย คุณจะไม่ได้เห็นความสวยขนาดนี้ไง ดังนั้นหน้านดุดเนี่ยมันไม่สวยเท่าเครื่องอยู่แล้วนะ ดูเครื่องไปแทนละกัน คุณดูการออกแบบตัวนี้ Lightning Blue เหมือนสายฟ้า โอ้โห เท่สุดๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันดีกว่านะจ๊ะวัยรุ่น ตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวนะ นี่แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า AI Quad Camera นั่นเองนะก็ดูว่ากล้องแบบ AI 4 ตัวนั่นเองนะ มีโลโก้ Realme อยู่ด้านล่างแบบนี้นะ ด้านล่างมีรูเสียบหูฟัง 3.5 USB Type C แล้วก็มีลำโพงนะพร้อมไมโครโฟนนะ ปุ่มทางขวามีปุ่ม power ซึ่งโอ้ชัดเจนแล้วนี่คือสแกนลายนิ้วมือบนปุ่มแน่นอน 100% แล้วคุณผู้ชมนี่สแกนลายนิ้วมือบนปุ่มเลยแล้วก็โอ้โหเปิดออกมาแล้วกล้องอยู่ทางซ้ายนะปกติเราจะถ้าเราเห็นกล้องคู่จะไปอยู่ทางขวากันใช่ไหมอันนี้กล้องอยู่ทางซ้ายนะขออนุญาตดูถาดซิมสักเล็กน้อยแล้วกันนะคุณผู้ชมถาดซิมเป็นแบบ triple slot นั่นเองนะทั้งหมด3ช่องนั่นเองนะคุณผู้ชมเอาละเนื่องจากว่าตัวเครื่องนั้นยังเป็นภาษาจีนอยู่เดี๋ยวนะดูเปลี่ยนก่อนแล้วกันตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม realme 6 Pro ของณดุจละมุนไหมตัวเครื่องเนี่ยมีความโค้งเลยนะคุณผู้ชมแบบโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ สวยมากนะ รู้สึกถึงมือถือแต่ว่ามันมีน้ำหนักนิดนึงนะแต่ว่าบอกได้เลยว่ามันแน่นๆเลยแน่นๆแบบตึบๆเลยตัวจอเนี่ยเป็นแบบ 90 Hz นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโหมดหน้าจอปรับอะไรได้บ้างเอ่ย refresh rate ของจอภาพนี่ปรับเป็น 90 ว้าพุ่งเลยนะ ทัชสกรีนก็ดีนะเดี๋ยวมาดูสเปคกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเราทราบไปแล้วว่า CPU เป็น Snapdragon 720G นะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกล้องหลังก่อนกล้องหลังตัวแรกเนี่ยความละเอียด 64 ล้านพิกเซลตัวที่2เนี่ยเป็นเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลตัวที่ 3 คือเลนส์ Ultra Wide Angle นะหรือว่ามุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลและเลนส์ macro ระยะ 4 เซนติเมตร 2 ล้านพิกเซลนั่นเองกล้องหน้านะคุณผู้ชมจะมีความละเอียดแบบ 16 ล้านพิกเซล 1 ตัว และอีก 1 ตัวนั้นเป็นกล้องแบบ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนั่นเองคุณผู้ชม มาพร้อมกับ realme UI แน่นอนล่ะ เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเขาปรับมาใช้ UI ของตัวเองแล้วนะคุณผู้ชมนี่เป็น realme UI เวอร์ชัน 1.0 มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 ชัดเจนนะจ๊ะ นี่เพราะบอกว่าปี 2020 ทุกคนต้องมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 หมดแล้ว และมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลตัวนี้เลยนะ 7125 ก็คือ 720G นั่นแหละ ROM 128 RAM 8 นั่นเองแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมนะ ในกล่องนอกจากตัวเคสแล้วเนี่ย เราก็ยังมีสายชาร์จให้อีกหนึ่งอัน โอ้โหหัวชาร์จเบ้อเร่อเลย สายชาร์จนี่เป็น USB Type C นะ แล้วก็หัวชาร์จนี่เลยอันเบ้อเร่อเลยเนี่ยคุณผู้ชม เป็นหัวชาร์จของ realme นะคุณผู้ชมที่มีความเร็วชาร์จทั้งหมด 30 วัตต์นะ เรียกว่า VOOC เหมือนกันนั่นเอง โอ้โห เฮ้ยสวยคุณ แล้วคุณผู้ชมดูสิว่าสีเหลืองของ realme นี่มันแบบสวยมากเลยเนาะ เราคิดว่าเขาแอบคิดถูกเหมือนกันนะ ตอนแรกมันมาแบบเป็นโทนเทาๆใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยมาโทนเหลืองแบบเหลืองจริงจังเลยพอมันเหลืองจริงจังปุ๊บเนี่ยมันเด่นไงกล่องมันสวยแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเด่นแล้วหน้าร้านนี่นะโหเดินเดินไปนี่เหลืองอารามมาเลย เวลาใครไปซื้อตามหน้าร้านหรืออะไรแบบนี้นะคือจะแบบโอ้โหเหลืองมากมาดูกล้องกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมไหนๆเขาก็ใส่มาให้หลายตัวแล้ว เริ่มต้นจากโหมดการซูมก่อนเนาะตัวนี้ถ้าเรากดปุ๊บโอเคซูมยังต้องใช้วิธีนี้อยู่ไฮบริดแบบ 20 เท่านะก็คือการซูมแบบสูญเสียรายละเอียดน้อยนั่นแหละ 20 ล้านนะทีมันก็เสียนิดหน่อยแต่มันก็ถือว่าน้อยวิดีโอมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าอัดได้แบบเท่าไหร่บ้างมีโหมดการสั่นพิเศษมีนะมีโหมดอะไรอีกนี่60 เฟรมอัดได้แต่เขาบอกเลยว่าไม่รองรับเลนส์ Ultra Wide นะปึ๊บ 4K 60 ได้ไหมไม่ได้ ได้ 1080 60 เฟรม โอเค เป็น Full HD นะ ขอดูกล้องหน้าหน่อยก็แล้วกันนะ กล้องหน้าของเราเนี่ย ปรับความละเอียดสูงสุดของกล้องหน้าได้แบบ Full HD นะ ก็ได้ประมาณ Full HD ตัวกล้องหน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีอยู่ 2 เลนส์ก็คือเลนส์ตัวที่เป็นเลนส์ปกติ คือคมมากจริงๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะ มาดูกันหน่อย ว้าว my god กว้างมากเลยนะ กว้างแล้วสวยด้วยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอลองดูตัวอย่างภาพถ่ายหนึ่งเดี๋ยวนุขออนุญาตไปถ่ายข้างๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวนะ อันนี้คือเลนส์ Ultra Wide นะ สวยงามดีเลยแหละ แล้วก็แสงก็โอเคเลยนะ ส่วนเลนส์ปกติก็ทำออกมาได้ โอ้จริงๆมีความใกล้เคียงกันนะทั้งสองแสงก็คือโอ้โห ใช้ได้อยู่นะ โอเคอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าไงเดี๋ยวต้องลองไปถ่ายตามสถานที่ที่สวยๆอีกรอบหนึ่งแต่ว่านี้เราถ่ายแค่ในห้องก็ถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับตัวกล้องหน้านะทำออกมาได้แบบดีเลย นอกจากนั้นโหมดวิดีโอก็มีโหมด beauty นะแล้วก็มีโหมดกลางคืนด้วยกล้องหน้าโหมดกลางคืนมีด้วยนะ เรียบร้อยแล้วนะโหมด beauty เนี่ยเหมือนจะแต่งเติมตัว blush on ให้ดูนิดนึงหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจะ blush on มานะก็มี AI ปรับให้เรียบตาโตจมูกมีเสริมแต่งอ๋อเขามีเสริมแต่งนิดนึงว่าแล้วทำไมหน้าดูออกชมพูแบบว่าตรงมี blush on นิดนึงนะมี3มิติมีโอ้มีหลากหลายอย่างเหมือนกันเนาะรูปคนอันนี้ก็เป็น portrait เนาะหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็โหมดเพิ่มเติมมี slow motion panorama ก็คือ slow motion ถ่ายด้วยกล้องหน้าใช่ไหมอ๋อกล้องหน้าแบบ slow motion นั่นเองนะ Oh my god คุณผู้ชม กล้องหน้ามีโหมดกันสั่นพิเศษด้วยโอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยเรา โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคเลย เยี่ยมชอบชอบ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเรื่องฟีเจอร์กล้องโอ้ได้เลยนะ คือว่าจุดขายน่าจะเป็นตัวกันสั่นพิเศษที่มีอยู่ในกล้องหน้าด้วย อันนี้นะดุดก็ไม่เคยเห็นอะไรใส่มาก่อนเลยใช่ปะเอ๊ะหรือมันจะมีใครใส่มาสักก่อนนะ เอาว่าจำไม่ได้ละกันใครจำได้ช่วยบอกนะดุดหน่อยนะนะดุดเองก็อายุเยอะละเบลอๆบ้างนะ Game Space ของเราก็มีมาให้นะ อันนี้เป็น Cloud Service ของทางด้าน Realme แน่ๆเลยคุณผู้ชม ชื่อว่า Hey Tab โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มีอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย สุขภาวะดิจิตัลควบคุมโดยผู้ปกครองบริการ smart ต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญแบบฉลาด ห้ามรบกวนหน้าจอหลักบลูทูธการเชื่อมต่ออื่นๆ ว่าแล้วการเชื่อมต่อยังไงก็รองรับ Wi-Fi 5 อยู่แล้วนี่เห็นไหมรองรับตัว Wi-Fi 5 GHz ตัวไหนที่มี 5 GHz จะมีสัญลักษณ์ 5G โผล่ขึ้นมาด้านหลังอย่างนี้ด้วยนะเพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าเอาไอ้สีฟ้าๆเนี่ยคือ 5 GHz นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะลองสแกนลายนิ้วมือดูแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าตัวนี้เป็นยังไง แต่โดยปกติเนี่ยสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ทางด้านข้างเนี่ย เท่าที่เคยใช้มาจะมีความรวดเร็วสูงมากๆอยู่แล้วนะ ก็คือเร็วมากๆอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองสแกนลายนิ้วมือกันหน่อย เห็นไหมมันตอบสนองดีมาก พวกนี้ตอบสนองดีกว่าใต้จอแน่ๆแหละแต่ว่าใต้จอที่เป็นแบบ optical ธรรมดาที่แบบมองแบบภาพทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเร็วนะ แต่ถ้าเป็นแบบอัลตราโซนิกอะไรที่มันต้องใช้แรงกดเนี่ย มันก็อาจจะ ค่อนข้างช้าหน่อย แต่ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ด้านขวามือแบบนี้อยู่ในปุ่ม power แบบนี้เนี่ยเร็วแน่นอนเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวคุณดูนะ ดูนะ1 2 3โอ้เร็วไหม1 2 3เร็วมากเอาใหม่ โอ้ยเร็วเร็วเกินโอเคตามนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปเจอหน้าค่าตากันหน่อยก็แล้วกันนะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ realme 6 Pro ที่เพิ่งดูพรีวิวแกะกล่องไปเครื่องสวยใช่ไหมล่ะแล้วคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าสายฟ้าด้านหลังเนี่ยมันเท่จริงๆเลยนะใครที่มีสายฟ้าแบบนี้นะไปถือขิงเพื่อนโรงเรียนนี่คือร้องจ้ากันบ้างหรือไปขิงเพื่อนในบริษัทหรือไปขิงใครก็ได้นะโอ้รู้สึกแบบเท่นี่มือถือเราเป็นสายฟ้านะที่สำคัญนะครับผู้ชมตัวสเปคเนี่ยก็ให้มาดีมากๆเลยทีเดียวตัวแบตเตอรี่ก็ให้มาพอเพียงตัวกล้องเนี่ยเราชอบตรงที่ว่ามีระบบการกันสั่นด้วยทางด้านหน้าด้านหลังเลยทำออกมาเพื่อเน้นงานวิดีโอมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่เดี๋ยวต้องมาดูทีนึงนะว่าจะทำได้ดีขนาดไหนและตัวกล้องหน้าเนี่ยที่เป็นแบบกล้องที่มี Ultra Wide แบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดประโยชน์ได้พอสมควรเลยแหละนะและชิปเซตอย่าง Snapdragon รุ่นนี้นะเป็นครั้งแรกของโลกที่ใส่มาด้วยอย่าง Snapdragon 720G ก็ต้องมารอดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่สุดเลยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 และ realme UI เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนั่นเองใครสนใจรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมใกล้จะเปิด Pre-order แล้วสำหรับใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเลยนะคะคุณผู้ชมรอประกาศราคามาพร้อมกันนะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้ไปซื้อหากันมานะส่วนตัวเราชอบนะเราว่ามันค่อนข้างจะโอเคแหละแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบหรือเปล่า realme 6 Pro คอมเมนต์บอกนะดูค่านิดนึงนะกันนะคะคุณผู้ชมอย่าปล่อยช่องคอมเมนต์มันเป็นสีขาวๆว่างๆคอมเมนต์คุยกันหน่อยเดี๋ยวณดุจจะพยายามไปตอบคำถามที่น่าสนใจเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบรายการของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเราเจอกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย